สวัสดีครับ ผมนาย Te Kritsada คิววันนี้จะมาทำใบงานที่ สาม นะครับ การควบคุมสเต็ปมอเตอร์นะครับ แป๊บสิ เอาย่อไปไว้ไหนวะ นี่ อันนี้คือ ladder คร่าวๆนะครับ เข้าทดลองที่ ซี เอ็กซ์ Drive Designer นะครับ เริ่มมาด้วย forward นะครับ จะทำคือ เอ บี นะครับ ต่อไปคือ บี ซี ครับ ต่อไปคือ ซี ดี นะครับ ต่อไปคือ ดี เอ นะครับ ต่อไปคือ เอ บี นะครับ เราจะกด stop นะครับ ต่อมาเป็น reverse จะเริ่มด้วย ดี เอ นะครับ ต่อมาเป็น ซี ดี นะครับ ต่อมาเป็น บี ซี นะครับ ต่อมาเป็น เอ บี นะครับ ต่อมาเป็น ดี เอ นะครับ กด stop เราจะกดแบบ manual นะครับ เอ บี นะครับ กด stop บี ซี นะครับ กด stop ซี ดี นะครับ กด stop ดี เอ นะครับ กด stop ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ